สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นครนายกนะคะ
ไปไหนกันคะ
เดี๋ยวจะไปนั่งรถไฟค่ะ
นั่งรถไฟนะคะ พี่ซีกำลังเลือกที่นั่งนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะพี่อินซีจะนั่งตรงไหนนะคะ อ๋อนี่นะคะ ตอนนี้รถไฟก็จอดเทียบอยู่ที่ชานชาลานะคะ ตอนนี้ไทเกอร์กับนาแต้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ซีกันนะคะ นั่งเลยลูกนั่งลงนั่งลง <laughs> ไปเลยเจ๊ไม่ไปเหรอเจ๊รอนี่ bye bye ไทเกอร์ครับ bye bye เดี๋ยวป้าเราถ่ายวิดีโอให้นะ แค่นั้นนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวไฟกำลังจะออกแล้วนะคะ bye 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 พี่ซี bye bye หน่อย bye bye ปีนปีนตอนนี้รถไฟกำลังจะออกแล้วนะคะ โอ้รถไฟออกแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วนะคะ bye bye
แล้วมีตู้นี่
โอ้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าโค้งเลยนะคะไปแล้วค่ะ ปูนปูนพี่ซีไปแล้ว ตอนนี้รถไฟของพี่อินซีก็กำลังมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันตรงนี้นะคะโอ้นั่นไงได้ยินเสียงแล้ว ใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาแล้วนั่นไงเห็นแล้ว ปีนปีนรถไฟมาแล้วค่ะนั่นไงไทเกอร์กับนาเต้ โอ้รถไฟมาแล้วอย่าเข้าใกล้รางรถไฟนะคะเด็กๆไทเกอร์ bye bye พี่ซี bye bye เอาละค่ะเอาละค่ะตอนนี้รถไฟก็กำลังเข้าชานชาลาแล้วนะคะ ปีนปีน มาแล้วมาแล้วจะจอดหรือเปล่านะจะจอดหรือเปล่านะ ยังไม่จอดนะคะยังไปต่อค่ะ bye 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 อ้าวตอนนี้พี่อินซีก็กำลังมาอีกรอบนึงนะคะ นู่นไงรถไฟก็กำลังแล่นช้าๆเข้ามานะคะ พี่อินซีก็ชอบมากเลยชานชาลาคาเฟ่อยากมาตั้งนานแล้วนะคะก็เพิ่งจะมีโอกาสได้พามานะคะ ก็อยู่ออกมาจากอำเภอองครักษ์นะคะจากทางแยกที่รังสิตนครนายกก็พอสมควรอยู่นะคะ เกือบประมาณ15 กิโลเมตรนะแต่ก็มาแล้วก็คุ้มค่าเลย ปีนปีน ไทเกอร์ bye bye ย <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวเราตามไปดูเขาเข้าชานชาลากันนะคะ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าชานชาลานะคะ มาอย่างช้าๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่อินซีดีกว่าว่ารู้สึกยังไงนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารถไฟจอดสนิทกันโอเครถไฟจอดสนิทแล้ว รถไฟจอดสนิทแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงครับพี่ซีชอบไหม
ไปถ่ายรูปบนรางรถไฟกัน
โอเคโอเคชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ชอบนะครับ อาสิงอาสิงชอบไหมลูก
แม่ไปถ่ายรูปบนรางรถไฟกัน
ชอบนะครับ
ไป
ไทเกอร์ชอบไหมครับ
บิ๊ก
ชอบค่ะโอเคไปถ่ายรูป
ไทเกอร์ได้เวลาถ่ายรูปแล้วครับ
ได้ครับไปถ่ายรูปครับ